ดูการล่อนข้าวจี่นะครับล่อนข้าวจี่ที่ไม่มีใครเหมือนนะครับ ท่านอาจารย์วินัยครับล่อนข้าวจี่ครับ เปิดร้านวันแรกนะครับขายดีเทน้ำเทท่า
เทลงเตาหลายตัว
ตอนนี้น่าจะเททิ้งแล้ว
เททิ้งเลย
ตอนนี้นะครับแผนกโยธาโภชนาการนะครับเปิดร้านวันแรกนะครับ อาจารย์ธนวัฒน์กิ่งแสงกับอาจารย์วินัยศรีแก้วนะครับ พี่น้อง
ฝึกหากันมาแล้ว
โยธานะครับ
เยี่ยมหัวอะไรก็คือติดหัวขวด
เอฟเฟกต์เราสมจริงมากนะครับตอนนี้นะดูบรรยากาศ
ขายดีเป็นแทนเทท่าแต่ว่าตอนนี้น่าจะเททิ้งแล้วแหละ มันไหม้หมด
ตอนนี้อาจารย์วินัยได้ล่อนตะแกรงรอบที่2แล้วครับล่อนไปล่อนมา
พระดีรับผิดชอบเลย
เอาดู ข้าวจี่ครับดูข้าวจี่ ดูข้าวจี่ทานได้ไหมโอ้ย งานไก่ครับงานไก่ สงสัยจะร้อนโอ้ได้ช็อต5พอดีพี่วินัย
เดี๋ยว รอแจกจริงๆครับเอาเขาจีแจก
ใหม่มาแล้วโอ้
ท่านอาจารย์วินัยนะครับวันนี้เปิดร้านวันแรกครับ ตอนนี้ไม่ใช่ไม่มีอะไรทำนะครับแต่ว่าเป็นการ ทำข้าวจี่จาก พี่นะครับทำให้น้องกินนะครับ นะสูตรที่เคยมานะครับข้าวจี่ทาไข่
กินไอ้เขาอีกที นอกจาก อร่อยอร่อย
ฮานเนี่ยเจอฮานชาโคแล้วเว้ย
อร่อย
เขากี้เจอเขากี้ชาโคอยู่
อ่า
พู
เดี๋ยวจิบกาให้สิ
ดอะไร
เอาโชว์หน่อยครับโชว์ข้าวจี่หน่อยครับ
พูดอะไรกับน้องๆทางบ้านหน่อยครับ
เอาครับขอกำลังใจจากคนละไลน์นะฮะทางบ้านนะครับจากอาจารย์วินัยนะครับตอนนี้
สวัสดีครับ
คลิปนี้ลงพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าได้ชมกันนะครับคลิป เอฟเฟกต์เราสมจริงมากนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับตอนนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
นี่คือมีเอฟเฟกต์ด้วยใช่ไหม
ครับมีความปลอดภัยนะครับแต่ไม่มีการ safety นะครับตอนนี้ โดนใครก็ช่างนะครับ พ่อค้าบอก นะครับ
เอาตีซะป้าคุกไข่แล้วก็กินซะ ไม่ต้องโมก
ผมว่ายิ่งทำยิ่งเหนื่อยนะครับข้าวจี่เราเนี่ยมันไม่แน่นเลย
เดี๋ยวจะเหนื่อยอยู่เจ้า
ยิ่งย่างยิ่งเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยภาษาบ้านเรานี่มันเปื่อยไปนานนะครับ
นี่นะครับสังเกตผิวแล้วอันนี้ทาช็อกโกแลต
เออ อาจารย์วินัยบอกว่า ไมโลไม่มีนะครับโอวัลตินไม่ใช้นะครับใช้ช็อกโกแลตอย่างเดียวนะฮะตอนนี้นะฮะ
ว่าจะแบบ
เพราะว่า
ผมเอากินไป
ผลผลิต มันแพง ผมอยากเอาคลิปนี้ให้อาจารย์วินัยดูตอนเช้ามากเลยนะครับตอนนี้นะ
ผมเอากินไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ก็ คุณเชื่อกันได้
คงจะได้เป็น100 วิวนะครับพรุ่งนี้
ตายแล้ว
เอา
โอ้ มือกล้องก็อดหัวนะครับตอนนี้ถ้าหัวนะมันสั่นเลย
โอ้ยไป
ทำไม่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวบอกก่อนเท่า
บ่เดี๋ยวส่วนไหนที่ให้คนกินเนี่ย
เอา
อ้ายน้องเขาสิกินใส่
เนี่ยจะไปเดี๋ยว
โอ้ย
สูตรได้
เอา
สูตรได้
เอา จะได้ไม่เอากินเนี่ย
ดูหน้าข้าวจี่นะครับดูอีกรอบนะครับตอนนี้ไปศาลเก่าแล้วครับ
พ่อละปะ ไปมันแห้ง ที่จะว่าที่นะครับอีเนี่ย
ยอด เอาแก้ว
อะไรมัน
สตอรี่ปิ้ง